วันนี้เรามีเวย์โปรตีนแบบออร์แกนิก ไม่มีสารปนเปื้อนมาให้ลอง สนใจอยากจะลองไหมครับ สำหรับคุณผู้ชาย ร่างกายที่แข็งแรงเป็นเรื่องที่สำคัญ นอกจากเรื่องสุขภาพแล้ว ยังบ่งชี้ความเป็นผู้นำและสามารถปกป้องผู้อื่นได้ สิ่งที่ขาดไปไม่ได้เลยคือการออกกำลังกายที่ช่วยเพิ่มความแข็งแรง ความแข็งแรงไม่ใช่แค่การออกกำลังกาย แต่ยังต้องทานอาหารครบถ้วน จึงนิยมใช้เวย์โปรตีนเสริม แต่ต้องปลอดภัยกับร่างกาย จึงต้องเลือก AbsMeDiX Grass Fed Whey Protein ต้องการข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อ info@absmedics.com หรือโทร 081-928-2806